สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม มาตามชมสูตรที่ เขียนเหมือนวังน้ำวนนะเรียกว่าเลข เลขแปดตัวนะให้มันขบกันเองนะเหมือนฟันเฟืองมันเดี๋ยวมันก็จะขบกันนะ ใช้รหัสจับให้ชมนะ จะต้องมานะเอารหัสจับเอา มันจะทะแยงกันแล้วก็จะมานะฮะ อ่ะเป็นแบบไหนนะตามชมก็ต้อง ตามปลายปากกาเท่านั้นครับผมอ่ะตามชมครับผม จะมาไหมงวดนี้จะมาไหมตามชมกันลองดู สูตรนี้ง่ายนะไม่ ต้องจำหลักนู้นหลักนี้มาบวกกันให้มันยาก คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองนะ สูตรเลขแปดตัวนะ มันจะวนกันมานะอ้าวใช้หลักหน่วยทวนให้ดูหนึ่งงวดนะ ใช้รหัสสามนะ สามหกเก้าสองนะอันนี้เป็นเลขวิ่งนะวิ่งหรือติด มาที่สามหกเก้าสอง อ่ะเขียนแบบไหน ตามชมนะใช้หลักหน่วยนะ สามสี่ห้าหก แล้วก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะนี่สามหก สามหกอ่าต่อไปเรามาตั้งหกอีกนะ หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สามนะ ตัวนี้เป็น โครงสร้างของสูตรอยู่นะ เราก็ มาร์กรหัสนะ สามหก mark ไว้นะตัวที่จะเอานะหก หก เก้า เก้า สอง อ่าเมื่อเรา mark เสร็จแล้วเราก็ หยิบตัวเลขนะสามหกเอาหกก่อนนะ หกแปดหกสามนะมาทางนี้ มาทางนี้หกเจ็ดหกสอง สามหกเก้าเอาเก้ามาทางนี้นะได้เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งตรงนี้นะ เก้ามาทางนี้ได้เก้าห้านะ สองที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะสองขึ้นไปทางนี้ก็ สองหกกับสองแปด อ่ะเลขมันออก สองหกนะ งวดที่มันออกอ่า อะไรศูนย์หกสาม ศูนย์หกสามแล้วมันมาออกเก้าห้ามันก็ออกตรงนี้นะ สามเก้าห้านี่ออกตรงนี้เห็นไหม เพราะว่าเราหลักหน่วยเหมือนกันทำนะ อ่ะงวดนี้งวดนี้งวดนี้เขียนลองดูนะ รหัสสามหกเก้าจากหกคืออะไรนะ วิ่งติดที่ หกเก้าสองห้าอ่าเราตามมาดูนะ หกเจ็ดแปดเก้า ที่จริงมันจบแล้วเราตรงนี้นะแต่เราจะต่ออีก ศูนย์หนึ่งสองสาม เราจะมาต่อตรงนี้อีกแล้วก็ต่อเก้านะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ตรงนี้ก็สามสี่ ห้าหก ต่อไปเราก็มา เอาหกเก้าสองห้ามามาร์กตรงนี้นะหกอยู่ตรงไหน หกอยู่ตรงนี้นะเก้าตรงนี้ เก้าอีกตัวเอามาร์กกันหมดเลยหกเก้าสอง สอง ห้า หกตรงนี้ก็มาหกสองตัวเดิมนะเรามาเริ่มจับที่เก้านะ เราได้เก้าหนึ่งกับเก้าหกตัวแรกนะ เก้าศูนย์กับเก้าห้าตัวที่สองนะ เราจับที่เลขห้านะ ห้าเก้ากับห้าหนึ่ง ต่อไปสองนะ มุมนี้สองสี่อย่างเดียวนะ สองตัวนี้ก็ สองแปด ได้กี่ตัวครับได้เท่ากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะ อ้าวรอผลนะตัวไหนจะมา ตัวเด่นๆนะมีประมาณเท่านี้แหละนะ เก้าห้าห้าเก้า เก้าหกแล้วก็สองแปด อ่ามีประมาณเท่านี้นะหนึ่งสองสามสี่สี่ชุดนะ เก้าห้าห้าเก้าเก้าหกสองแปดนะ สองแปดใครจะกลับเป็นที่แปดสองก็ได้นะ มุมนี้นะสองแปด สองหกตัวเดิมผมไม่เขียนเฉยๆนะ อ่าหมดเวลาพอดีครับผม หกนาทีเจ็ดนาทีแปดนาที ถึงไหมถึงแปดนาทีไหม เก้าห้าห้าเก้าเก้าหก สองแปด ถ้าเราชนสองตัวเราลองดูนะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง ชนที่เก้ากับสองนะ ถ้าชนเก้ากับสองก็สองแปดนี่มีตัวเดียวนะสองแปดกับสองสี่เก้ามีเยอะนะหนึ่งสองสามสี่ห้า เก้าทั้งห้าตัวนะเก้ามีโอกาสมานะครับงวดนี้ นะเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าศูนย์เก้าห้าห้าเก้า ประมาณนั้นนะฮะ หมดเวลาครับผม อำลาพาจากเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผม เอฟ ซี แฟนช่องทั้งเก่าทั้งใหม่ก็กำลังชมกันดีนะ สองวันมานี้ก็เพิ่มสมาชิกกดไลค์กดแชร์ช่วยให้ก็ขอบคุณมากนะครับเพิ่มมาเป็น สองสามร้อยแล้วนะสองสามวันมานี่นะ ก็ขอให้ปังนะเงินเข้ากระเป๋ารัวๆกันไปเลย รวยทุกท่านต้อนรับสงกรานต์นะครับผมไปแล้วไปแล้ว